บอกว่าการเจาะน้ำคร่ำจะทราบผลอะไรบ้างนะคะถ้าเป็นเรื่องของการเจาะน้ำคร่ำเนี่ยหลักๆเลยนะคะที่เป็นการตรวจทั่วไปเนี่ยเราจะเป็นการเจาะน้ำคร่ำเพื่อดูเรื่องของโครโมโซมนะคะโครโมโซมก็คือดาวน์ซินโดรมอะไรพวกนี้ค่ะดาวน์ซินโดรมก็คือตัวหลักอยู่แล้วที่เราอยากตรวจนะคะแล้วก็จริงๆการเจาะน้ำคร่ำเนี่ยเรายังเจาะ ในกรณีอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันก็คือตามความ จำเป็นนะคะเพื่อการวินิจฉัยความผิดปกติของทารกนะคะอย่างเช่น กรณีที่คุณพ่อคุณแม่เป็นทาลัสซีเมียแล้วสงสัยว่าเด็กอาจจะเป็นทาลัสซีเมียกลุ่มรุนแรงเราก็จะเจาะน้ำคร่ำเพื่อตรวจ โรคทาลัสซีเมียของทารกนะคะอ่าก็คือการเจาะน้ำคร่ำเนี่ยเป็นการเจาะเพื่อตรวจเด็กเพื่อตรวจทารกในครรภ์นี่แหละตรวจโครโมโซมได้ตรวจภาวะทาลัสซีเมียของทารกในครรภ์ได้นะคะตรวจในเรื่องของการติดเชื้อได้นะคะซึ่งพวกนี้ถามว่าเราจะทำเมื่อไหร่นะคะก็อย่างเช่นดาวน์ซินโดรมเราก็แนะนำในคนที่อายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไปกรณีทาลัสซีเมียเราจะตรวจเด็กต่อเมื่อพ่อและแม่นะคะเป็นคู่ที่มีความเสี่ยงที่เด็กจะเกิดภาวะทาลัสซีเมียรุนแรงนะคะส่วนในเรื่องของการติดเชื้อเนี่ยเราก็จะตรวจต่อเมื่อเราสงสัยว่าเด็กในครรภ์กำลังมีการติดเชื้ออะไรบางอย่างซึ่งอาจจะเป็นไวรัสหรือแบคทีเรียก็ได้นะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย กรณีที่สามนะคะเราจะตรวจต่อเมื่อเราอัลตราซาวด์แล้วพบความผิดปกติและสงสัยว่าเด็กกำลังมีการติดเชื้อเราก็จะแนะนำให้เจาะน้ำคร่ำเพื่อที่จะ ตรวจว่าสรุปคือเด็กติดเชื้ออะไรกันแน่จริงๆแล้วเราจะได้รักษานั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักๆในการเจาะน้ำคร่ำก็คือประมาณสามกรณีนี้ค่ะ